อยู่แค่เพียงสองปีเนี่ยยังไม่คุ้มเลยที่จะอยู่ในตำแหน่งในการมีอำนาจเพราะอยู่ได้แค่เพียงสองปีก็จะต้องเลือกนายกใหม่นำมาซึ่งความปั่นป่วนครั้งใหม่หรือจะชูเลยว่าลุงตู่สองลุงป้อมสองอย่างนี้เนี่ยประชาชนรับได้ไหมก็มีอีกสูตรหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือหรือจะเป็นสองปีลุงตู่และสองปีเสี่ยหนูอนุทินมีการประเมินด้วยนะคะว่าจะมีการยืมจมูกคุณอนุทินมาต่อลมหายใจ ให้ขั้วระบอบสามปอสิ่งที่คุณหญิงพจมานเนี่ยนะคะมีความเชี่ยวชาญเก่งกาจสามารถนั่นก็คือการอ่านใจและการเข้าใจอีลีท ของเมืองไทยซึ่งสิ่งนี้เนี่ยคุณทักษิณก็ยอมรับว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้มีความเก่งกาจเท่ากับคุณหญิงพจมาน เป็นสิ่งที่คุณทักษิณก็บอกกับตัวเองว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นโง่และซื่อบื้อสิ่งหนึ่งที่คุณทักษิณมีสัญญาประนีประนอมนั่นก็คือคุณทักษิณก็จะพูดถึงหลักทฤษฎีหนึ่งผ่านคลับเฮาส์ผ่านอะไรตลอดเวลานั่นก็คือหลักการที่คุณทักษิณไม่เอา zero sum game สัปดาห์นี้นะคะกับรายการคุยฟ้าผ่าค่ะวันนี้เราจะมากันเรื่องคนละครึ่งอันนี้ไม่ใช่คนละครึ่งเฟสห้าเฟสหกเอาไปลดแลกแจกแถมนะคะแต่เป็นคนละครึ่งในทางการเมืองนั่นคือการปูดแคมเปญนายกคนละครึ่งจากพรรคพลังประชารัฐ แคมเปญนี้นะคะถูกปูดขึ้นมาพร้อมๆกับกระแสของการปูดแคมเปญหมดลุงตู่สู่ลุงป้อมถามว่าทำไมเกิดแคมเปญในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าพลเอกประยุทธ์นะคะจะสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกเพียงสองปีเท่านั้นก็จะครบวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่นับวาระจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้นะคะจึงเกิดสูตรคนละครึ่งเช่นนี้ขึ้นมาซึ่งสูตรคนละครึ่งนี้หรือแนวทางที่จะชูทั้งลุงตู่ลุงป้อมเนี่ยเกิดมาจากสสสายปักใต้พรรคพลังประชารัฐค่ะอ่าหากถามว่าทำไมสสสายภาคใต้พรรคพลังประชารัฐถึงเสนอโมเดลลักษณะแบบนี้ก็ต้องย้อนกลับไปนะคะว่าสสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสสที่มาเป็นสสครั้งแรกหลังจากการเลือกตั้งปีหกสองหรือที่เขาเรียกกันว่าหลายคนก็เป็นสสนกแลสสนกแลก็คือเป็นสสสมัยแรกเป็นสสที่ไม่ได้มีฐานเสียงอะไรแต่ว่าได้กระแสของพลเอกประยุทธ์ fever ในเวลานั้นหรือกระแสของพรรคการเมืองในเวลานั้นดึงขึ้นมาได้เป็นสสครั้งแรกนั่นเองและสสนกแลเหล่านี้นะคะก็ถูกมองว่าอาจจะ สูญพันธุ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้านั่นเองค่ะเพราะว่าสสเหล่านี้นะคะเขาก็ต้องหวังพึ่งแบรนด์ของพลเอกประยุทธ์ในการที่จะได้กลับมาเป็นสสอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้สสสายปักใต้เนี่ยแล้วก็เป็นสสที่ยังใช้พลังของความเป็นพลเอกประยุทธ์หรือกระแสของพรรคเนี่ย ก็หวังจะกลับมาเป็นสสต่อเขาก็เลยมีการเสนอในลักษณะโมเดลแบบนี้ขึ้นมา ล่าสุดก็มีการเปิดโพลของนิด้าโพลนะคะก็มีการระบุว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็ไปลงไปสำรวจนะคะเขาก็บอกว่าคนที่คนภาคใต้อยากให้มาดำรงตำแหน่งนายกอะไรต่างๆเนี่ยชื่อแรกก็ยังเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์อยู่นะคะแต่ สลับกับพรรค กลายเป็นว่าพรรคที่เป็นอันดับหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้คือพรรคประชาธิปัตย์รองมาคือเพื่อไทยพลังประชารัฐลงไปอันดับสามอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาดูว่า ระหว่างกระแสตัวบุคคลกับกระแสพรรคในฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะท่ามกลางสถานการณ์ระหว่างสองป.ประยุทธ์กับป.ประวิตรที่ยังเคลียร์กันหรือคุยกันไม่จบถึงอนาคตทางการเมืองว่าขั้วอำนาจสามป.จะกำหนดและวางตัวเองอย่างไรในอนาคตค่ะแน่นอนว่าสูตรนายกคนละครึ่งนี้นะคะก็จะเป็นทางแก้ปัญหาของพี่น้องสองป.อย่างประนีประนอมที่สุดหรือไม่หรือสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์จะทำอย่างไรกับเกมสองปีที่ติดบล็อกอยู่นี้นะคะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เองก็ยังมีท่าทีที่ยังไม่วางมือทางการเมืองยังคงจะเดินต่อและสู้ต่อทางการเมืองล่าสุดอีกอันนึงที่มาประกอบกันนะคะนั่นก็คือ คุณวีระกรคำประกอบนะคะสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐเมื่อสัปดาห์ก่อนก็เสนอว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์นะคะมาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะเพื่อให้มีความชัดเจนกับพรรคพลังประชารัฐแน่นอนว่าคำถามนี้เข้าหูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถึงกับหน้าตึงเสียงเข้มบอกนักข่าวว่าก็ไปถามไอ้วีระกรใช้คำนี้เลยนะคะก็ไปถามไอ้วีระกรดู ซึ่งก็สะท้อนว่าการที่พลเอกประยุทธ์จะเข้ามายังพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแน่นอนว่าก็สร้างแรงระส่ำแรงสะเทือนกับพลเอกประวิตรเช่นกันเพราะว่าการขบเหลี่ยมกันระหว่างพี่น้องสองปอเนี่ยยังคงดำเนินต่อมาอย่างต่อเนื่องซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดการวัดพลังระหว่างคนสองขั้วระหว่างขั้วจันโอชากับขั้ววงสุวรรณภายในพรรคพลังประชารัฐนั่นเองค่ะจากเหตุการณ์เมื่อปีก่อนนะคะหลังจากที่จะมีปฏิบัติการล้มนายกคาสภาจากศึกซักฟอกนำมาสู่การที่พลเอกประยุทธ์นั้นก็เอาคนสายตัวเองเข้ามาในพรรคพลังประชารัฐเพื่อทำการสอดส่องไม่ให้หลงหูหลงตาแต่ก็ต้องเจอกับคนในฝั่งพลเอกประวิตรเช่นกันที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐต้องวาง balance ให้ดีระหว่างคนสองขั้วซึ่งที่ผ่านมาภายในพรรคพลังประชารัฐสถานการณ์ก็เป็นไปในลักษณะแบ่งแยกและปกครองนั่นเองค่ะทำให้สถานการณ์ภายในพรรคพลังประชารัฐในกรณีที่พลเอกประยุทธ์เข้ามายังพรรคพลังประชารัฐจะเกิดความเปลี่ยนแปลงใดหรือไม่ และหากพลเอกประยุทธ์ไม่เข้ามาจะไปอยู่พรรคใดหรือจะไปเป็นแคนดิเดตนายกพรรคใดแน่นะคะก็ยังเป็นคำถามที่ยังคงค้างคาอยู่หากถามถึงพรรคสำรองของพลเอกประยุทธ์นั่นก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคที่ได้ไปตั้งเอาไว้เนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนต่อพรรคสำรองดังกล่าวนี้นะคะ ในกรณีที่พลเอกประยุทธ์ไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์จริงหากไปอยู่จริง แน่นอนว่าเขาก็มีการมองถึงเป็นลักษณะการเข้าทางฝั่งพลเอกประวิตรหรือไม่ที่จะคุมพรรคพลังประชารัฐแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดดึงขุนพลที่เป็นลายล้อมของพลเอกประวิตรกลับมาได้เต็มไม้เต็มมือมากขึ้นหรือสสหรือคนในขั้วจันโอชานะคะจะกระโดดไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ด้วยนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นการเปิดศึกระหว่างสองป.ประยุทธ์กับป.ประวิตรอย่างเป็นทางการเลยถ้าหากต่างคนต่างเดินย้ายไปคนละพรรคเช่นนี้แต่จากสถานการณ์นี้นะคะทั้งแบรนด์พลเอกประยุทธ์ที่กระแสนิยมก็ลดลงแบรนด์พรรคพลังประชารัฐที่ไม่แข็งแรงเช่นในอดีตเหมือนกันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทั้งสามป.บูรพาพยัคฆ์จะต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าจะเดินต่อ ไปด้วยกันหรือแยกกันเดินกันดีกว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามป.นั้นยังคงอยู่ภายใต้ความเงียบไม่ตอบไม่พูดไม่อะไรเกี่ยวกับแสดงท่าทีเรื่องนี้ออกมาเลยทำให้สถานการณ์ภายในพรรคพลังประชารัฐที่เห็นเงียบๆแบบนี้แต่ก็เต็มไปด้วยความอึมครึมที่เกิดขึ้นลูกพรรคก็ต่างยังไม่เห็นทิศทางว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับอนาคตพรรคพลังประชารัฐท่ามกลางสถานการณ์ที่เลือดก็ไหลออกสสก็เล็งหาบ้านใหม่อยู่กันนั่นเองค่ะพรรคพลังประชารัฐตอนนี้เนี่ยถือว่าบารมีของพลเอกประวิตรนะคะกับอิทธิฤทธิ์ของบ้านใหญ่ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แต่แบรนด์พลเอกประยุทธ์ที่ยังขายได้ในบางพื้นที่ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันก็อยู่ที่ว่าพรรคพลังประชารัฐจะเห็นจุดแข็งนี้มากน้อยแค่ไหนและจุดอ่อนคือการดำรงตำแหน่งการอยู่นานของระบอบสามป.นำมาซึ่งความเบื่อหน่ายของสังคมเนี่ยนะคะจะผลักให้เป็นแรงขับดัน fever อีกครั้งหนึ่งได้อย่างไรหรือการที่จะชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแต่เป็นนายกได้อีกเพียงแค่สองปีเนี่ยนะคะจะไปหาเสียงกับประชาชนอย่างไรนะคะหรือในทางการเมืองเนี่ยเขาก็พูดกันเลยว่าอยู่แค่เพียงสองปีเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่คุ้มเลยที่จะอยู่ในตำแหน่งในการมีอำนาจเพราะอยู่ได้แค่เพียงสองปีก็จะต้องเลือกนายกใหม่นำมาซึ่งความปั่นป่วนครั้งใหม่และจะทำอย่างไรในทางการเมืองและจะไปบอกประชาชนว่าเลือกพลเอกประยุทธ์อยู่สองปี แล้วอย่างนี้เนี่ยจะประชาชนจะรู้สึกว่าการเลือกนายกหนึ่งครั้งของเขาเนี่ยอยู่แต่อยู่ได้เพียงสองปีเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่ในการจะไปเลือกนะคะหรือจะชูเลยว่าลุงตู่สองลุงป้อมสองอย่างนี้เนี่ยประชาชนรับได้ไหมในทางการเมืองนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์ยากของพรรคพลังประชารัฐที่จะต้องแก้ปมเหล่านี้ไปให้ได้แต่แน่นอนว่าในเวลานี้คนในพรรคพลังประชารัฐแกนนำพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ยังอยู่ในช่วงอย่างกระแสรอดูทิศทางลมอยู่นะคะและในสถานการณ์เช่นนี้นะคะนอกจากสูตรสองปีลุงตู่มาสู่ลุงป้อมก็มีอีกสูตรหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือหรือจะเป็นสองปีลุงตู่และสองปีเสี่ยหนูอนุทินมีการประเมินด้วยนะคะว่าจะมีการยืมจมูกคุณอนุทินมาต่อลมหายใจ ให้ขั้วระบอบสามปหรือไม่ด้วยอย่าลืมว่าในการเลือกตั้งปีหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยยังมีอำนาจโหวตเลือกนายก แต่เขาก็เชื่อกันว่าสวเนี่ยก็คงไม่ กล้าพอที่จะหักมติเสียงประชาชนหากพรรค ไหนมาคะแนนอันดับต้นๆเขาก็สมควรที่จะได้เป็นนายกหรือพรรคการเมืองไหนที่ไปจับกันแล้วได้ เป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะแล้วเขาก็จะต้องมีการยืนพื้นว่า จะเอาใครเป็นนายกสวก็ไม่กล้าไปแหกมติสสที่มาจากประชาชนแน่นอนอันนี้เป็นฝั่งที่ฝ่ายการเมืองเขาก็เชื่อกันแบบนั้นนะคะซึ่ง ฝั่งสวอย่างที่เรารู้กันว่าสวเองเนี่ยก็ต้องดูทิศทางลมว่าจะไปในทิศทางใดกันแน่อันนี้เนี่ยทางฝั่งสวก็อยู่ในที่ตั้งของตัวเองแต่สวสุดท้ายแล้วฝั่งสวก็คงไม่กล้าแหกมติของสสแล้วก็ไม่กล้าหักกับประชาชนที่เลือกผู้แทนเหล่านั้นเข้ามานั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าน่าสนใจแต่สวที่จะมีอำนาจเลือกนายกเนี่ยก็มีวาระห้าปีวาระห้าปีในการเลือกนายกได้ก็ทำให้สวจะสิ้นสุดอำนาจในการเลือกนายกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งก็อีกประมาณแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเองหรือสองปีเต็มๆเท่านั้นเองที่สวจะมีอำนาจนี้ก็เท่ากับว่าสวจะมีอำนาจนี้ถึงแค่เพียงปีหน้าในการเลือกตั้งนายกครั้งหน้าเท่านั้นแต่หากนายกอยู่ได้สองปีหากในกรณีที่เป็นพลเอกประยุทธ์อยู่สองปีปีหกแปดสวก็ไม่มีอำนาจนี้แล้วหรือถ้าเป็นนายกคนอื่นที่อยู่ได้สี่ปีก็พ้นไปแล้วจากอำนาจสวนี้นั่นเองก็ทำให้มีการมองว่าโอกาสที่ทางฝั่งคุณอนุทินเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในมือสามปอแล้วเนี่ยจะได้ขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยก็ต่อเมื่อสภาวะของสวสิ้นอำนาจในการเลือกนายกไปแล้วแต่หากให้มองฉากทัศน์ทางการเมืองในปีหน้านะคะจะเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วก็มีการประเมินกันคร่าวๆออกมาว่าฉากทัศน์ก็ไม่ต่างจากปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง เท่าใดนักในการจัดตั้งรัฐบาลและแบ่งขั้วทางการเมืองนะคะก็ยังคงจะแบ่งเป็นฝั่งฝ่ายสามปกับฝั่งตรงข้ามสามปนะคะแล้วก็แต่ครั้งนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยคือมีพรรคขั้วที่สามออกมานะคะก็คือพรรคของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์สร้างอนาคตไทยพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยแล้วก็พรรคของคุณกรณ์จติกาวนิชกับคุณสุวัฒน์นั่นก็คือพรรคชาติพัฒนากล้าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นพรรคขั้วที่สามที่น่าสนใจว่าจะไปจับมือกับขั้วใดในทางการเมืองแต่แน่นอนว่าพรรคขั้วที่สามเหล่านี้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะจับมือกับขั้วที่ได้เป็นรัฐบาลนะคะคือในเวลานี้เนี่ยก็มีการประเมินว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอำนาจทางการเมืองเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ขั้วอำนาจสามปอยู่ในปีหน้าแต่ สามปจะไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเช่นที่ผ่านมาการแชร์อำนาจในขั้ว รัฐบาลที่มีสามปอยู่จะมีการแชร์อำนาจและเกลี่ยกันใหม่พอสมควรพรรคที่จะขึ้นมามีอำนาจนำในขั้วรัฐบาลในอนาคตที่ถูกจับตาอย่างมากคือพรรคภูมิใจไทยในกรณีที่พรรคภูมิใจไทยดันได้สสจำนวนมากขึ้นมาก็อยู่ที่ว่าพรรคภูมิใจไทย หากชนะพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาจริงๆจะชิงนั่งนายกเองหรือไม่ หรือจะไม่ชิงนั่งนายกแต่ไปกวาดเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงเกรด เอ มาเกือบทั้งหมด นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเกมของพรรคภูมิใจไทยในอนาคตว่าจะวางเกมนี้อย่างไรและจะต้องมาดูว่าเสียงพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐเสียงที่ได้มาเนี่ยสสที่ได้มาตรงนี้เนี่ยมากน้อยห่างกันเท่าใดนั่นเองค่ะซึ่งจากที่ดูในเวลานี้เนี่ยอำนาจของพลังประชารัฐและขั้วสามปก็ drop ลงมาเยอะแต่แสงฉายไปยัง พรรคภูมิใจไทยและทางฝั่งคุณอนุทินในขั้วของคุณเนวินชิดชอบนั่นเองอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญและน่าจับตามองในการเกลี่ยอำนาจใหม่ในอนาคตมาพร้อมสัญญาณแปลกๆจากพรรคเพื่อไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน พรรคเพื่อไทยออกมาประกาศท้ารบกับพรรคภูมิใจไทยจะไปยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยในกรณีการออกนโยบายกัญชาเสรีขึ้นมา ไม่ทันข้ามวันข้ามคืนเท่าไหร่พรรคเพื่อไทยกลับลำบอกว่า ไม่ยื่นยุบแล้ว อ้าว ก็แปลกๆดีนะคะอันนี้เนี่ยก็กลายเป็นวิวาทะการเมืองระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย อันที่สองก็คือย้อนกลับไปหลายเดือนก่อนพื้นที่ภาคอีสานใต้ก็เป็นฐานที่มั่นของพรรคภูมิใจไทย ที่จังหวัดศรีสะเกษ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลงพื้นที่ไป จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีการเปิดแคมเปญ นะคะ เปิดแคมเปญ ตีหนูไล่งูเห่า ออกมา อันนี้เนี่ยก็เป็นแคมเปญที่สะท้อนว่ากำลังต้องการเหน็บแนมเสียดสีหนูก็คืออนุทิน เพราะในเวลาที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการมองว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโอ้โหตะเวนดูดสส มาร่วมทัพพรรคภูมิใจไทยจำนวนมากทั้งอดีตสสทั้งสสปัจจุบันหรือคนที่เป็นบ้านใหญ่ในแต่ละพื้นที่ ซึ่งภาคอีสานก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยก็เล็งหวังผลอยู่ในเวลานี้ และแน่นอนว่าในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะคะก็ต้องเจอกับพรรคเพื่อไทยที่ต้องวัดพลังกัน และนโยบายไม่ว่าจะเป็นนโยบายกัญชาเสรี นโยบายเกี่ยวกับเรื่องที่พรรคภูมิใจไทยออกมาผลักดันขับเคลื่อนเรื่องกยศเรื่องการจ่ายหนี้กยศเนี่ยที่ออกมา เป็นตัวตั้งหลักเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เป็นผลงานของพรรคภูมิใจไทยที่จะเอาไปขายในพื้นที่ภาคอีสานได้นะคะก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้เนี่ยในพื้นที่ภาคอีสานและการที่คุณอุ๊งอิ๊งต้องลงพื้นที่ภาคอีสานบ่อยครั้งขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกจุดสำคัญว่าภาคอีสานยังคงเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่สำคัญของพรรคเพื่อไทยนั่นเองค่ะนอกจากภาคเหนือแล้วนะคะจึงทำให้ เส้นทางการเดินระหว่างคุณเนวินกับคุณทักษิณก็ถูกเอามาวิเคราะห์กันว่าคุณเนวินกับคุณทักษิณเนี่ยยังเดินร่วมทางกันได้ไหมในอนาคตทางการเมือง พรรคเพื่อไทยแสดงท่าทีในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค ก็ไม่ปิดประตูที่จะจับมือข้ามขั้วกับฝั่งรัฐบาลนะคะคุณสุทินคลังแสงหนึ่งในแกนนำพรรคพลังประชารัฐขออภัยค่ะหนึ่งในแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะก็ออกมาระบุว่าพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะจับมือกับพรรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐแต่คุณสุทินก็เชื่อว่าทางฝั่งประชาธิปไตยหากรวมเสียงได้ก็น่าจะเพียงพอแล้วคือหากดูจากถ้อยคำให้สัมภาษณ์นี่นะคะก็อาจจะเป็นถ้อยคำที่ทั่วๆไปในทางการเมืองที่ยังไม่ถึงการเลือกตั้งยังไม่เห็นคะแนนเสียงแต่ในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยก็ ไม่ได้ปิดประตูทางขั้วรัฐบาลนะคะไม่ได้ปฏิเสธที่จะจับมือข้ามขั้วกับทางรัฐบาลอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญเพราะไม่เช่นนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยก็ต้องประกาศตัวเองไปเลยว่าจะต้องเป็นพรรคแกนนำอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งมันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่รัฐบาลพูดมาตลอดว่าที่พรรคเพื่อไทยพูดมาตลอดว่าพรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์สองร้อยห้าสิบเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวให้ได้เหมือนเฉกเช่นยุคนารีขี่ม้าขาวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นเองอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงมีท่าทีในลักษณะแบบนี้และเป็นคนระดับแกนนำพรรคมาพูดแต่ด้วยแรงกระเพื่อมทางการเมืองนี้ก็ทำให้ คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคต้องออกมาสยบความเคลื่อนไหวทั้งหมด คุณประเสริฐก็ออกมาชี้แจงยกเหตุผลหลายข้อว่ายังไม่สามารถพูดได้ในเรื่องนี้เพราะยังไม่ถึงเวลาที่จะจับมือกับพรรคใดบ้าง ต้องรอหลังการเลือกตั้ง แล้วก็ต้องดูตามเจตจำนงความต้องการของประชาชนนะคะ แต่กระนั้นแต่กระนั้นความพิรุธยังไม่หมดแค่นี้ ความพิรุธดันไปตกที่นายแพทย์ชลน่าน เพราะว่านายแพทย์ชลน่านดันมาบอกทำนองว่าหากจะจับมือกับฝั่งรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยนะคะ จะต้องไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็เป็นเรื่องเลยแค่นี้ แต่ยังไม่จบเท่านี้ นายแพทย์ชลน่านยังพูดอีกว่า ตนมองว่าพลเอกประวิตรยังดีกว่าพลเอกประยุทธ์ที่มีความเข้าใจมนุษย์ หรือในพูดโดยรวมๆก็คือเข้าใจวิถีการเมือง ก็กลายเป็นเรื่องเลยว่า อ้าว ทำไมพรรคเพื่อไทยมาพูดแบบนี้ ในฝั่งพี่น้องสามปอเขาก็มองว่าเป็นการเสี้ยมทางการเมือง ให้พี่น้องสามปอแตกกันตีลุงตู่ได้ก็ตีลุงป้อมต่อได้เลย แต่ในทางการเมืองเขาก็มีการวิเคราะห์ว่าการพูดอย่างเงี้ยเป็นการทอดสะพานของขั้วพรรคเพื่อไทยกับขั้วพรรคพลังประชารัฐ หรือที่เราเคยพูดมาตลอดก็คือมันมีการดีลข้ามขั้วระหว่างคุณทักษิณกับพลเอกประวิตรจริงหรือไม่นะคะ อย่างที่เราเล่ากันมาทุกครั้งเลยในการวิเคราะห์ก็คือทั้งคุณทักษิณและพลเอกประวิตรก็มีสตอรี่คาบเกี่ยวกันสมัยที่พลเอกประวิตรได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะคะ ด้วยพลังของบ้านจันทร์สองล่าในยุคนั้นที่ทรงพลังนั่นก็คือคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงษ์นั่นเอง อันนี้เนี่ยก็เป็น connection ในอดีตที่ยังคงคาบเกี่ยวมาถึงปัจจุบัน เพราะวันนี้เนี่ยคุณหญิงอ้อก็ขึ้นมามีบทบาทนำชัดเจนในการขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทย แม้คุณหญิงอ้อจะไม่มีตำแหน่งแห่งที่แต่บารมีของคุณหญิงอ้อก็เปี่ยมพลัง โดยเฉพาะการปรากฏตัวครั้งล่าสุดในเวทีเพื่อไทยมาเหนือในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่คุณหญิงพจมานเปิดตัวร่วมงานการเมืองในรอบสิบกว่าปีเลยในการเข้ามาในการปรากฏกายในพื้นที่ทางการเมืองนั่นคือพื้นที่เวทีของพรรคก็กลายเป็นถูกวิเคราะห์มากๆว่าอันนี้เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณใดหรือไม่สำหรับคุณหญิงพจมานแล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะของสัญญาณประนีประนอมมากกว่าสัญญาณแตกหัก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณหญิงพจมานเนี่ยนะคะมีความเชี่ยวชาญเก่งกาจสามารถ นั่นก็คือการอ่านใจและการเข้าใจอีลีทของเมืองไทย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยคุณทักษิณก็ยอมรับว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้มีความเก่งกาจเท่ากับคุณหญิงพจมาน เป็นสิ่งที่คุณทักษิณก็บอกกับตัวเองว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นโง่และซื่อบื้อ อันนี้คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ทั้งผ่านคลับเฮาส์แล้วก็ผ่านหนังสือที่คุณทักษิณได้ลูกๆของคุณทักษิณได้เขียนและรวบรวมเอาไว้ที่มีการจำหน่ายในช่วงเวลานี้ที่มีการเอามาเผยแพร่กันนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงดุลขั้วอำนาจทางการเมืองที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะท่าทีของพรรคเพื่อไทยที่น่าสนใจว่าพรรคเพื่อไทย จะ วาง position ตัวเองอย่างไรต่อไปในอนาคต ผิดกับพรรคก้าวไกล ที่ก็ชัดเจนเลยว่าไม่ร่วมสังฆกรรมกับขั้วอำนาจสืบทอดอำนาจจากคสช.หรือขั้วสามป.นั่นเองอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันในสมการในการเมืองแบบนี้เนี่ยหากดูให้ดีก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยแทบจะถูกลอยแพเลยในทางการเมืองนะคะแต่ยังไม่จบเท่านี้ค่ะคุณทักษิณเองนะคะ ก็รู้ถึงบทเรียนของตัวเองในอดีตว่าที่ผ่านมาความบู๊ระห่ำการท้าชนอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาในทางการเมืองสิ่งหนึ่งที่คุณทักษิณมีสัญญาประนีประนอมนั่นก็คือคุณทักษิณก็จะพูดถึงหลักทฤษฎีหนึ่งผ่านขับเฮาส์ผ่านอะไรตลอดเวลานั่นก็คือหลักการที่คุณทักษิณไม่เอา zero sum game zero sum game คืออะไรนั่นก็คือการที่ชนะก็ชนะแบบได้ทุกอย่างคนแพ้คือแพ้แบบราบคาบคุณทักษิณก็บอกว่าคุณทักษิณไม่หวังเห็นสูตร zero sum game อีกแล้วมันก็เป็นสัญญาณที่ประนีประนอมกับการปรากฏตัวของคุณหญิงพจมานนั่นเองค่ะในทางการเมืองอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะเดินเกมประนีประนอมแบบนี้ ได้จริงหรือไม่และพรรคเพื่อไทย จะวางแผนในการสู้กับขั้วอำนาจสามปหรือจะประนีประนอมในรูปแบบใดการจัดตั้งรัฐบาลดิวข้ามขั้วแฟนคลับพรรคเพื่อไทยจะยอมรับได้หรือไม่นั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาดูนะคะในฝั่งของพลเอกประยุทธ์นะคะก็บอกเลยว่าก็เริ่มมีการแพรมๆสัญญาณที่จะประชิดพรรคพลังประชารัฐออกมาหลังจากที่เจอนักข่าวถามล่าสุดว่าจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็กล่าวเพียงว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็เท่ากับว่าไม่ปฏิเสธที่จะเข้าไปคุมพรรคพลังประชารัฐอย่างเต็มตัวเขาก็เลยมีการมองกันว่าหรือสุดท้ายแล้วหรือสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์ ลงแคนดิเดตนายก แต่พลเอกประวิตรลงปฏิริษีอันดับหนึ่งหรือไม่นั่นเองค่ะหรือจะใส่ชื่อทั้งสองคนไว้เพื่อปูทางนายกสูตรคนละครึ่งในทางการเมืองซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนอย่างจริงจังว่าสุดท้ายแล้วพรรคพลังประชารัฐจะเดินไปเวไหนในทางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงนี้ถือว่านิ่งๆแต่มีคลื่นใต้น้ำแต่เขาก็มองกันว่า หลังจบการจัดประชุมเอเปก การเมืองจะเริ่มขยับใหญ่มากขึ้น กระแสการยุบสภาก็จะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่มีการคาดการณ์ไว้ว่าการยุบสภาคาดว่าจะเกิดขึ้นช่วงหลังปีใหม่หรือช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองว่าแต่ละพรรคการเมืองในเวลานี้ก็ปูทางคอหาเสียงในแต่ละพื้นที่แม้จะขยับมากไม่ได้เพราะยังติดกฎเหล็กของกกต.อยู่ ในพรรคแต่ละพรรคก็เริ่มมีการจัดระเบียบหลังบ้านของตัวเองเพื่อเตรียมทัพเลือกตั้ง ในทางดีลทางการเมืองก็เริ่มมีการโยนหินถามทาง เริ่มมีการทอดสะพานทอดไมตรีหากันไว้แล้วเบื้องต้น แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่ประชาชนนะคะว่าประชาชนจะเลือกพรรคการเมืองใด ประชาชนจะมีมติให้พรรคการเมืองใดได้ขึ้นมา เป็นผู้นำประเทศ แต่ในการเมืองไทยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ สิ่งที่ไม่ได้เห็นก็อาจจะได้เห็นก็ได้ค่ะ
SpaceBar Podcast.